สวัสดีค่ะ ยายไหมมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะคะ ได้นอนกอดแม่สองคืนแล้วค่ะ วันนี้อยากจะทำเมนูอร่อยๆให้คุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องได้ชิมกันนะคะ นั่นก็คือเมนูปอเปี๊ยะทอดจ้า เป็นปอเปี๊ยะทอดที่ยายไหมได้ทำขายที่ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ยายไหมจะเข้าไปที่อำเภอบ้านไผ่นะคะ จะเข้าเมืองไปหาซื้อวัตถุดิบค่ะ ไปด้วยกันไหมคะ ไปค่ะไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ วันนี้เดินทางมาที่ในเมืองนะคะ มีตลาดเย็นด้วยนะคะนี่ นี่ตลาดตอนเย็นที่บ้านไผ่นะคะ น่าเดินน่าเดินค่ะหยิบได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะเห็นไหมหมูสดๆจ้า ตอนนี้ก็ได้แผ่นปอเปี๊ยะแล้วนะคะ แล้วก็ได้หมูสับแล้ว ยังเหลือวุ้นเส้นค่ะ อ๋อเจอแล้วค่ะเจอแล้วเจอแล้ว นี่ วุ้นเส้นตาต้นสนเส้นเหนียวนุ่มจ้า นี่เลยเอาไปเยอะๆเลยจ้า นี่ทำปอเปี๊ยะต้องมีวุ้นเส้นนะคะ นี่จ้าซื้อไปเยอะๆเลย เดี๋ยวเอาไปให้แม่วิไลเอาไว้ทำกินด้วยจ้า นี่จ้าเอาอีกเอาอีกสัก เดี๋ยวไปให้แม่ไว้ทำกินด้วย เส้นเหนียวนุ่มไปจ้าเราไปหาซื้อแครอทกัน เอาสะระแหน่ไปกินกับปอเปี๊ยะ เออ สลัดสดๆ โอ้ยสะออนเลยเอาคนเงี้ยอยู่ละ แล้วจ้าแม่อีแม่จ๋า
ขอบคุณค่ะ โอ้เป็นตาอร่อยค่ะแถน้ำเต้าหู้มันเขียวยุ่งยุ่ง
เดี๋ยวซิมเบิ้งซิมเบิ้งเดี๋ยวอยู่
เขียวยุ่งยุ่งผู้ใดเห็ดเนาะเนี่ย จ้า
หอมนะมึง
โอ้หอนๆอยู่
เนี่ยนี่ตอนพร้อม
พอไปก่อน
นำวุ้นเส้นไปแช่ในน้ำนะคะ วันนี้ยายไหมใช้วุ้นเส้นตาต้นสนค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม นะคะ วันนี้ใช้แบบไม่ฟอกสีนะคะนี่จ้ะ เส้นจะออกเหลืองๆหน่อย แช่ในน้ำประมาณเจ็ดนาทีค่ะ แล้วค่อยนำไปปรุงอาหาร นี่ค่ะ วันนี้จะใช้สักประมาณห้าห่อนะคะ ตีหม้อเล็กเกินไปค่ะ ใส่หม้อใหญ่ จะได้ขยำสะดวก วันนี้จะใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ ยายไหมไม่ได้นำไปลวกก่อนนะคะ แช่น้ำเจ็ดนาที ก็เอามาปรุงอาหารได้เลยค่ะ จากนั้นปิดฝาหมักในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยนำมาห่อแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ
ตู้เย็นเนี่ย จะเปิดได้กับหมู่เจ้านี่ตัว
วันนี้ปอเปี๊ยะแผ่นใหญ่นะคะ ก็เลยทำออกมาได้ชิ้นใหญ่หน่อย ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือแล้วมันม้วนไม่ถนัดนะคะ ม้วนไม่แน่น ล้างมือยังล้างมือค่ะ ช่วย ช่วยย่าทำหน่อยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเราก็จะม้วนได้ง่ายแล้วได้แน่นน่ารับประทานนะคะ ฉีกเลยค่ะ
หน่อยเอาสองแผ่น
จ้า ฉีกเลยลูก อันนี้สิไปเขาโฮมแล้วเด้อนี่เด้อสิมันสิเหี่ยว อืมเหลืองหอมน่ารับประทานมากๆเลยจ้า อ้อปอเปี๊ยะกรอบๆหอมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
มันมีเอาขวดนิดหน่อยไม่ใส่แปลก
อืม อร่อยไหมคะ
ยกไปดูแล้วหนึ่งเนาะ
จาน จาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มา มา ชิมปอเปี๊ยะด้วยกันจ้า ครั้งแรกที่ยายไหมทำให้
ลูกสาวเฮ็ด
พี่น้องได้ชิม
พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ชิมกัน
อ่าชิมชิม
ชิมก่อน
ชิมแซ่บก็แซ่บบอกมาเด้อเอาตักอ่ะไม่เข้ากันกับสะระแหน่ เอาละพักมีสลัดนี่เอาไว้
เอา
ชิมชิม อันนี้เมจ้าพัก แค่ตัวดึงออกกัดในตัวกัดตัวแบบนี้นะ มาอีเมจ้ามา เอาจานมา แซ่บดีเนาะ เป็นอาหารว่างเอามาลงมาเออเทลงเลย
มีความเหนียวนุ่มของวุ้นเส้น มีความกรอบของแป้ง แซ่บสมคำล่ำลือ
เดี๋ยวว่ามี ยำไปยำมามันแตกออกมามัน ออกแล้ว
หลังฉากเขาก็หกแถะ <laughs> ธรรมชาตินะคะ อยู่บ้านๆธรรมชาติเพราะว่าบ้านขายของจ้า
กุ้งตัวบักไง โคตรรุนอยู่
ทีนี้สองละ
ลูกข่าวว่า มองที่ปลากับว่ากินนี่ นอนหอบที่กัน
ชอบบ่มีชอบบ่มี อืมลูกผักไหมผักอ่ะ เอาไปให้บอก เอฟซีบ้านหน้ามาเอาดีเด้อ
มากผม มาอธิบาย
ได้เนาะ อ๋อ
เอาอีกสักก้อนกัน
แซ่บบักคักเนาะ
นี่มันคือ
ไปกรุงเทพไปสิวอยู่แวะ
ถึงน้ำญี่ปุ่นที่
อืม ถ้าแปลงไรจะไปเส
จะไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวสิ
ป้าเรียมแกยุ่งขายของจ้ะแกก็เลยใส่จานไปกินที่ร้าน ลูกค้าเข้าเรื่อยๆจ้ะ
ตัวทอ
อืม
นั่นน้องพี่
ตัวขนไปขนมามันลำบากทอดทอมาพี่รถ
แซ่บน้องมัดนะ
อยากพี่จ้า อยากพักเนาะจ้าเนาะ บอกไปเนี่ย อืม
อืม แล้วแต่โอ้ยสองยายหลานพอท่านได้ไปน้ำมูอยู่ ท่านได้อิ่มบ่ยายก่อนที่จะได้เราจ้า
ก่อนที่หาค่ะ
น้องมัดเด้
ก่อนเท่าไหร่
อ๋ออันบักใหญ่เนาะ
อร่อยเนาะ
อื
แต่แสบ
ม
เอากินแต่แสบก็
อ๋อมันมันคือบ่อมน้ำมันนะเนาะก็ดีแต่ว่า
กรอบกรอบ
อ๋อ
กรอบกรอบ
แบ่งอยู่แบ่งเลี้ยงอยู่
สี่ชิ้น
พ่อใหญ่สวัสดีจ้า
โอ้ยน้องน้อย
มาได้หลายมือแล้วจ้า อันนี้ส่วนจานนี้ทอดใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้คุณยายข้างบ้านเนี่ยค่ะ น้องมัดก็ยัง
อะไรนี่เด้อ
<laughs> ก็ยังไม่อิ่มค่ะ น้องมัดติดใจ เอาปอเปี๊ยะซิจ้า
ปอเปียะปอเปียะ ยัง
ค่ะ พวกเราก็อิ่มหนำสำราญกันหมดทุกคนแล้วนะคะ อิ่มบ่แม่
อิ่ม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 
จ้าอีหล่าอิ่มบ่ อิ่มค่ะ
อิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย